สวัสดีครับ EP นี้เรามารู้จักโรคท้องมานของปลากัดกันนะครับ โรคท้องมานเกิดจากอะไร สาเหตุหลักๆก็คืออาหารนะครับ คือ ปลาตัวนี้นะครับก็คือผมลองเปลี่ยนลองให้อาหารเม็ดดูครับ สุดท้ายก็คืออาหารเขาไม่ย่อยก็เกิดกลายเป็นโรคท้องมาน ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้สังเกตเขาจะท้องบวมๆก็เกิดจากอาหารไม่ย่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันก็ไปอุดตันลำไส้ นะฮะ แนวทางรักษานะครับ ที่จริงการรักษามันก็ จะแทบว่ามันไม่มี แนวทางการรักษาแบบให้มันหายขาดเลยนะครับก็คือ90%นี่ก็คือไม่รอดอะครับ แต่ก็ผมก็มีแนวทางการรักษานะครับ การรักษาเบื้องต้นคือ อย่างแรกเลยครับอดอาหาร1 อาทิตย์ครับ ให้เขาอดอาหารไปเลยครับ แล้วก็ เตรียมน้ำนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมน้ำใหม่ให้เขาก็คือผมจะใส่น้ำใส่ภาชนะใหญ่ๆหน่อยแล้วก็น้ำตื้นๆหน่อยแล้วก็ใส่น้ำหมักหูกวางเยอะๆถ้าเกล็ดเขา มันขนาดนี้แล้วครับอย่าใส่เกลือนะครับเพราะว่าเขาจะเจ็บแผลเขามากครับ ก็คือใส่แต่น้ำหูกวางพอแล้วครับ ไปเราไปรักษาเบื้องต้นเขาดีกว่า เสร็จแล้ว น้ำหมักใบหูกวางครับ ใส่ลงไปเลยครับให้เข้มๆครับ เราจะหมักเขาไว้ เราจะปล่อยเขาไว้7 วันนะครับไม่ต้องให้อาหารนะครับ ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่าเขาจะรอดหรือไม่รอด สำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ